เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็มาอัปเดตข่าวคราวความสนใจของแวดวงสังคมนะครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ในข่าวแรกของวันนี้นะครับ กลั้นใจมองเพดานทีเดียวนะ คุณครูสาวใส่ชุดนี้ยืนเบียดบนรถไฟฟ้านะครับ คุณลุงถึงกับต้องเบือนหน้าหนี คอมเมนต์ของชาวโซเชียลนั้นถกสนั่นกันทีเดียวนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ เรามาติดตามข่าวนี้กันนะครับ เป็นที่ถกเถียงกันของชาวโซเชียลนะครับ ปรากฏว่านางแบบคนสวยนะครับ นามว่านางาเซะควินนี่นะครับ นางแบบและครูสอนภาษาชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่โด่งดังมีชื่อเสียงสุดๆในไต้หวันนะครับ จนถูกยกย่องให้เป็นคุณครูที่เซ็กซี่ที่สุดในไต้หวันนะครับ ล่าสุดนั้นเธอนั้นได้เดินทางกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีประเด็นถกเถียงกันบนโลกออนไลน์นะครับ อย่างกว้างขวางนะครับ แล้วโพสต์ภาพขึ้นบนรถไฟฟ้านะครับ ที่เบียดเสียดกันเต็มขบวนนะครับ แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดกลับเป็นชุดที่เธอใส่นะครับ นี่คือชุดที่คุณครูนางาเซะนะครับใส่นะครับ ยืนบนขบวนรถไฟนะครับ คุณลุงถึงกับเบือนหน้าหนีนะครับ ไม่งั้นจะโฟกัสผิดจุดนะครับ นางาเซะสวมเสื้อโค้ทตัวใหญ่แต่ไม่ได้ติดกระดุมเผยให้เห็นเสื้อครอปตัวจิ๋วที่ใส่อยู่ภายใน ที่แทบจะปิดบังความเซ็กซี่ของเธอไว้ไม่มิดนะครับทำเอาคุณลุงในชุดสูทที่ยืนข้างๆทำตัวไม่ถูกเลยนะครับ ต้องเงยหน้ามองเพดานนะครับ เบือนหน้าหนี เพราะเกรงว่าสายตาของคุณลุงนั้นจะไปอยู่ผิดที่นะครับ มาดูคลิปข่าวกันนิดนึงนะครับ งานนี้ทำเอาแฟนๆของนางาเซะนะครับ คอมเมนต์กันนะครับ เรียกว่าถกเถียงกันสนั่นเลยนะครับ นี่ก็เป็นภาพที่เธอนะครับ เข้าไปในขบวนรถไฟนะครับ นะเป็นคุณครูสาวที่สวยนะครับ น่ารักนะครับ นะแต่ว่า <laughs> ภาพที่ออกมานั้นมันนะสะดุดตาเหลือเกินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทำเอาแฟนๆถกสนั่นกันเลยนะครับ ว่าการแต่งตัวแบบนี้ในที่สาธารณะดูแล้วมันไม่เหมาะสมจริงๆนะครับ และมันยังเสี่ยงก่อการเกิดอาชญากรรมด้วยนะครับ เสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดอีกด้วย อยากให้เธอระวังตัวมากกว่านี้นะครับ คอมเมนต์ของชาวโซเชียลนะครับ นี่ก็เป็นนางแบบคนสวยนะครับ เป็นคุณครูนะครับเนี่ยนะ แต่ว่าก็นะครับ ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับนะ ก็ฝากเตือนนะครับนะบรรดา เอฟ ซี นะครับ การที่แต่งตัวในลักษณะนี้ไปในที่สาธารณะนะครับ หากว่า เอ่อเป็นประเทศไทยเราเองก็ นะครับ ก็จะดูเรียกว่าก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องดูนิดนึงนะว่าเราอยู่ในที่ระโหฐานไหมนะครับ มีคนเห็นเยอะไหมนะหรือว่าเราเป็นคนชอบแนวนี้นะครับ แต่ก็ไม่ควรที่จะใส่ไปลักษณะนี้นะครับ ก็ฝากเตือน เอฟ ซี นะครับ อันนี้ประเทศญี่ปุ่นนะครับ คุณลุงถึงกับเบือนหน้าหนีนะครับ อ่าก็ฝากเป็นข่าวคราวให้พวกเราได้พินิจพิจารณากันนะครับ อันไหนดีเราก็นำมาปรับใช้ อันไหนไม่ดีเราก็พินิจพิจารณา ตักเตือนลูกหลานของเราแล้วตักเตือนตัวเราไปนะครับ คลิปข่าวแรกนะครับ พบกันคลิปข่าวถัดไปครับ